ไม่ใช่ว่าทุกคนจำเป็นที่จะต้องฉีดโบเพื่อลดภาวะนี้ นอนกัดฟันสามารถใช้การฉีดโบช่วยได้ไหม คนที่มีปัญหานอนกัดฟันก็อาจจะเจอปัญหาเรื่องของฟันอื่นๆตามมาได้เนาะ เพราะว่ามันออกแรงที่ฟันตลอดเวลา ซึ่งสามารถใช้การฉีดโบช่วยได้ เพราะว่าการฉีดโบบริเวณกล้ามเนื้อตรงเนี้ยค่ะ มันเป็นกล้ามเนื้อที่ใช้ในการกัดฟันที่ใช้ในการเคี้ยวเนาะ ถ้าเราใช้โบในการฉีดคลายเนี่ย มันก็จะทำให้ภาวะกัดฟันนอนกัดฟันเนี่ยดีขึ้น แต่ถามว่าคนที่นอนกัดฟันจะต้องรักษาด้วยวิธีนี้อย่างเดียวไหม อันเนี้ยไม่ใช่ จะต้องมาตรวจดูก่อนนะคะว่าความรุนแรงแล้วก็สาเหตุเนี่ยเกิดจากอะไร ไม่ใช่ว่าทุกคนจำเป็นที่จะต้องฉีดโบเพื่อลดภาวะนี้ แล้วการฉีดโบมันก็จะมี detail อีกนะว่าเฮ้ยถ้าฉีดมากเกินอ่ะอาจจะทำให้คนไข้มีปัญหาเรื่องของการเคี้ยวอาหารไม่ขาดได้ ดังนั้นคุณหมอจะต้องตรวจก่อน ต้องประเมินก่อนว่าเคสนี้จำเป็นต้องฉีดไหม และถ้าฉีดเนี่ยจะต้องฉีดด้วยโดสเท่าไหร่ ถ้าให้แนะนำนะ ใครที่มีปัญหาเรื่องของนอนกัดฟันอยู่ ให้ไปเจอคุณหมอก่อน ให้คุณหมอเขาประเมินก่อนนะคะ แล้วก็แผนการรักษาร่วมกันอีกทีนึงค่ะ